ที่แรกว่าจะบ่เฮ็ดคลิปดอกเนาะจ้ะเนาะ พอดีมีเรื่องสบายใจบางสิ่งบางอย่าง พี่ลี่เราให้สัญญาบางสิ่งบางอย่างที่ที่กังวลเนาะจ้ะเนาะ เกี่ยวกับมันนั่นน่ะจ้ะเรื่องลูกเรื่องเต้าเนี่ยจ้ะ ก็เลยสบายใจพอกินอิ่มนอนหลับเนี่ยจ้ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเลาะเนาะจ้ะเนาะ เลาะเบิ่งดอกไม้เล็กๆน้อยๆกำลังออกดอกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า ก่อนอื่นก็สิบอกว่า เราต้องสู้กับไวรัสเด้พี่น้องเราเนี่ยเราอย่าไปยอมแพ้ไวรัสเราเป็นมนุษย์เราต้องสู้กับไวรัสเนาะจ้ะเนาะอย่าไปย้านมันอย่าไปย้านมันคักหลาย ป่วยกายได้แต่ว่าอย่าป่วยใจไปกันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องป่วยใจแรง ลุกขึ้นมากินน้ำบักนาวมื้อละ สามลูกสี่ลูกเนาะจ้ะเนาะกินให้เลือดเราเป็นด่าง เพราะว่าร่างกายสภาวะที่เลือดเป็นด่างมันเฮ็ดให้สุขภาพดีเนาะจ้ะเนาะ ไวรัสมันบ่สามารถเจริญเติบโตได้เชื้อโรคบ่สามารถเจริญเติบโตได้ในสภาวะ ร่างกายที่เลือดเป็นด่างเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ถ้าเรากินแต่พวกเนื้อสัตว์หลายเลือดมันเป็นกรดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นว่าเลือดเป็นด่างนี่เป็นอันตรายเนาะจ้ะเนาะที่เฮ็ดให้ไวรัสบ่สามารถเจริญเติบโตได้เชื้อโรคต่างๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าเรากินแต่พวกเนื้อสัตว์เนื้อหลายมันก็ หมักหมมมันก็เป็นเลือดเลือดมันก็เป็นกรดเนาะจ้ะเนาะ พวกน้ำตาลพวกอิหยังจั่งซี้ เนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดใจให้เข้มแข็งสู้ๆกับไวรัสจ้ะ เราต้องบ่ต้องไปย้านมัน ข้อยก็ปล่อยให้พี่ลีอยู่ในคลิปมา ขอเลาเนาะจ้ะเนาะข้อยก็คิดฮอดพี่น้องล่ะจ้ะบ่มีหยังหลายคิดฮอดพี่น้องก็เลยเฮ็ดคลิปแต่ว่าก็สิพักอยู่สักช่วงหนึ่งอยู่จ้ะ มันกำลังสบายใจ <laughs> สบายใจบางสิ่งบางอย่างเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคันฮอดมื้อมันก็สิบอกพี่น้องอยู่ดอกว่าพ่อใหญ่ลีเพิ่นสัญญาอิหยังไว้ เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตอนนี้เราไปเลาะเบิ่ง แดดกำลังออกเราไปเลาะเบิ่งต้นไม้ใบหญ้ากันเนาะจ้ะเนาะ มันก็ออก มันก็ออกบ่ทันเต็มที่ดีดอกจ้ะมันก็ มันก็ยังแบบว่าบ่ทันบานเต็มที่ถ้ามันบานเต็มที่มันสิงามแต่ข้อยอดบ่ได้ข้อยย้านข้อยย้านฝนมานำมันก่อน มันกำลังบานกำลังแดดข้อยก็ถ่ายให้เบิ่งก่อนเพราะว่าหยังเอาแน่เอานอนกับฝนบ่ได้เนาะจ้ะเนาะถ้าฝนมานำนี่คือสิบ่เห็นเลยเด้จ้ะ สิหลุดสิร่วงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราก็เลยไปเบิ่งกันก่อน จริงๆก็ต้องรอให้มันบานกว่านี้แต่ว่าคันฝนมานำนี่มันสิร่วงไปเลยมันสิเน่าไปเลยมันสิมันก็สิกลายเป็นใบทันทีเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้องไปเบิ่งกันจ้ะ ดอกไม้บ้านตาลี ตาลีผีบ้าดอกไม้บ้านตาลีติงตอง ดอกไม้บ้านตาลี อันนี้คือมีแต่ดอก ไร้ใบ สมน้ำหน้าตัดตัดเยอะเกินไป ปีนี้เลยไม่สวย ตัดเยอะแฮง บ้าพลังก็เลยตัดไปหมดเลย ค่อยจมให้ว่าซัน ดอกไม้บ้านตาลี ค่อยเสียดายมากเลย ค่อยจมจมพี่น้องแล้วตัดของข่อยไปทั่วทีปทั่วแดน ปีนี้ข่อยสิบ่ให้เลาแตะเลย ปีหน้ามันสิได้งามก็สิใส่ปุ๋ยอย่างคัก ตัดจนเหลือแต่กลางเฮ้ย ต้นไม้อิหยังน้อมีแต่ดอก นี่แหละพี่น้อง ดอกออกก่อน ดอกออกก่อนใบ เหลืองเต็มต้นนี่มีแต่ดอกเลยจ้ะ อันดอกไอ้ดอกเชอรี่บ่ทันออกอยู่เนาะจ้ะเดี๋ยวดอกเชอรี่ออกสิถ่ายให้เบิ่ง ดอกเชอรี่ก็งามเต็มต้นคือกัน ดอกไม้บ้านตาลี อันที่ที่เป็นรูโจงโป่งเนี่ย ตรงกลางเนี่ย ในตาลีขุดของค่อยไปทิ้ง ขุดไปทิ่มไม่ถามค่อยเลย ปีนี้มันเลยเป็นโจงโป่งเลย นั่นพี่น้องนะจ้าพี่น้องค่ะมันแดดมันว่าท่านบานแห้งค่ะมันบานแห้งมันสีงามกว่านี้อยู่จ้าพายางเลาะเบิ่งดอกไม้กำลังบานจ้ะสีขาวสวยงาม สีขาวสวยงาม ดอกไม้สีชมพู สีชมพูงดงาม สีชมพูงดงามกำลังออกดอกกำลังออกดอกพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีแดด มันก็เลยไม่ค่อยงามค่อยถ่ายได้บ่หลายมันบ่มีแดดไม่มีแดดเลยงามบ่จ้ามุมนี้กำลังออกดอกออกสีความสดชื่นกำลังมาจ้ะกำลังมีสีสัน ดอกไม้ด้วยจ้ะนี่ออกดอกละออกดอกงามมาจ้ะ